นี่ไม่ใช่แค่ไวรัสคอมพิวเตอร์ธรรมดา แต่มันคืออาวุธไซเบอร์ชิ้นแรกของโลกอย่างแท้จริง อาวุธที่ถูกเขียนขึ้นมาเพื่อข้ามโลกดิจิทัลมาทำลายล้างโลกแห่งความเป็นจริง และมันได้เปลี่ยนโฉมหน้าของสงครามไปตลอดกาล นี่คือเรื่องของ Stuxnet อาวุธชิ้นนี้ถูกสร้างจากช่องโหว่ลับทางซอฟต์แวร์ที่เรียกว่า ZeroDay ซึ่งปกติแค่ตัวเดียวก็หายากสุดๆแล้ว แต่ Stuxnet ใช้ถึง ห้า ตัว ในไวรัสแค่ตัวเดียว ในวงการแฮกเกอร์นะ นี่มันคือเรื่องบ้าไปแล้ว คือ ZeroDay เนี่ยมันเป็นเหมือนไพ่ตายของแฮกเกอร์เลยนะ เป็นช่องโหว่ที่ไม่มีใครรู้จัก เลยไม่มีใครป้องกันได้ การมีแค่ช่องโหว่เดียวก็มีค่ามหาศาลแล้ว แล้วลองคิดดูสิไอ้ของที่ใช้ไพ่ตาย ห้า ใบพร้อมกันเนี่ย เป้าหมายของมันต้องสำคัญต้องใหญ่ขนาดไหน เรื่องราวทั้งหมดมันไม่ได้เริ่มในห้องแล็บลับของรัฐบาลนะ แต่มันเริ่มจากโทรศัพท์แค่สายเดียว จากลูกค้าธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งที่โทรมาแจ้งปัญหาคอมพิวเตอร์รีบูตตัวเองไม่หยุด ซึ่งนั่นแหละคือจุดเริ่มต้นของการค้นพบที่จะสั่นสะเทือนไปทั้งโลก ตอนแรกนักวิจัยด้านความปลอดภัยก็งงเป็นไก่ตาแตกเลย พวกเขาเจอกับไวรัสที่มันฝังตัวลึกแบบลึกจนไม่น่าเชื่อ ฟอร์แมตเครื่องยังไงก็ไม่หาย แถมยังซ่อนตัวเองเก่งมาก จนแทบจะมองไม่เห็น เหมือนมันเป็นผีดีๆนี่เอง และแล้วเบาะแสชิ้นแรกก็โผล่ขึ้นมา ดูนี่สิครับ พอตรวจสอบการติดเชื้อทั่วโลก พวกเขาพบว่าคอมพิวเตอร์เกินครึ่งในอิหร่านติดไวรัสตัวนี้ ในขณะที่ประเทศอื่นมีแค่นิดเดียว มันชัดเจนเลยว่าเป้าหมายหลักคืออิหร่าน คำถามต่อมาคือ แล้วมันต้องการอะไรกันแน่ มันไม่ขโมยข้อมูล ไม่เรียกค่าไถ่ ไม่มีใครรู้เลยว่าเป้าหมายสุดท้ายของมันคืออะไร แต่ที่มันช็อกยิ่งกว่าคือวิธีการแพร่กระจายของมัน ที่มันล้ำหน้าเกินกว่าไวรัสทุกตัวที่เคยมีมา นี่คือความอัจฉริยะของมัน มันใช้ช่องโหว่ ZeroDay ถึง ห้า ช่องทางเพื่อกระจายตัวเอง ทั้งผ่านเครือข่าย ปรินเตอร์ คีย์บอร์ด ไปจนถึงช่องโหว่ที่น่ากลัวที่สุด คือการติดเชื้อผ่าน ยู เอส บี ทันทีที่เสียบ โดยที่เราไม่ต้องคลิกอะไรเลยแม้แต่ครั้งเดียว แต่ละช่องทางคือไพ่ตายมูลค่ามหาศาลที่ถูกเอามายำรวมกันในโค้ดเดียว ที่มันแยบยลกว่านั้นคือ เพื่อที่จะซ่อนตัวให้ลึกที่สุดในแกนกลางของ Windows Stuxnet ได้ขโมยใบรับรองความปลอดภัยดิจิทัลของแท้จากบริษัทเทคใหญ่อย่าง TrueTech มาใช้ทำให้ Windows เข้าใจผิด คิดว่ามันเป็นโปรแกรมที่ปลอดภัยและเชื่อถือได้ นี่คือการโจรกรรมข้อมูลระดับสูงเพื่อใช้ในการสวมรอย แต่ที่มันพีคที่สุดคือ ถึงแม้ Stuxnet จะติดเชื้อคอมพิวเตอร์ไปเป็นแสนแสนเครื่องนะ แต่มันกลับไม่ทำอะไรเลย มันแค่แฝงตัวอยู่อย่างเงียบเชียบ เหมือนกำลังรอคอยอะไรบางอย่าง รอคอยเป้าหมายที่เฉพาะเจาะจงมากๆ เพียงหนึ่งเดียวเท่านั้น พอแกะโค้ดดูก็ถึงบางอ้อเลย Stuxnet ไม่ได้สนใจข้อมูลส่วนตัวหรือไฟล์งาน แต่มันกำลังมองหาซอฟต์แวร์ตัวเดียวเท่านั้นที่ชื่อว่า Siemens Step เจ็ด ซึ่งเป็นโปรแกรมที่ใช้ควบคุมเครื่องจักรในโรงงานอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ เป้าหมายของมันไม่ใช่คน แต่เป็นเครื่องจักร และเป้าหมายนั้นก็คือโรงงานเสริมสมรรถนะยูเรเนียมนาทานส์ของอิหร่าน สถานที่ที่มีการรักษาความปลอดภัยสูงสุด อยู่ใต้ดินกลางทะเลทราย และที่สำคัญที่สุด มันเป็นระบบ Air Gap คำว่า Air Gap เนี่ยหมายถึงมันตัดขาดจากอินเทอร์เน็ตโดยสิ้นเชิง ในทางทฤษฎีแล้วมันเป็นไปไม่ได้เลยที่ไวรัสจะเจาะเข้าไปได้ แล้วคำถามคือ ในเมื่อเป้าหมายมันตัดขาดจากโลกภายนอก ไวรัสจะเข้าไปได้ยังไง คำตอบมันโคตรง่ายจนน่ากลัว ก็ช่องโหว่ ยู เอส บี นั่นไง ผู้สร้าง Stuxnet ไม่ได้แฮกคอมพิวเตอร์ แต่เขาแฮกคน เขาแค่เดิมพันว่าต้องมีวิศวกรสักคนหนึ่งเอา ยู เอส บี ที่ติดเชื้อจากข้างนอก เข้าไปเสียบในระบบปิดนั้น ระหว่างที่นักวิจัยกำลังพยายามแกะโค้ดที่ซับซ้อนสุดๆ พวกเขาก็ไปเจอตัวเลขปริศนาตัวหนึ่งที่โผล่ขึ้นมาซ้ำๆในโค้ด นั่นคือเลข หนึ่งหกสี่ และนี่คือจิ๊กซอว์ชิ้นสุดท้ายที่ทำให้ทุกคนขนลุก หนึ่งร้อยหกสิบสี่ คือจำนวนเครื่องหมุนเหวี่ยงหรือ centrifuge ในหนึ่งแถวของโรงงานนาทันซาดพอดีเป๊ะ Stuxnet จะเริ่มทำงานก็ต่อเมื่อมันพบว่าตัวเองอยู่ในระบบที่ควบคุมเครื่องจักร หนึ่งร้อยหกสิบสี่ เครื่องเท่านั้น นี่หมายความว่าผู้สร้าง Stuxnet ไม่ได้มีแค่แฮกเกอร์ แต่มีสายลับภาคพื้นดิน เมื่อ Stuxnet พบเป้าหมายที่ถูกต้องแล้ว มันก็เริ่มบรรเลงเพลงมรณะของมัน แต่ไม่ใช่การทำลายแบบโฉงฉางนะ มันคือการก่อวินาศกรรมที่โคตรจะแยบยลและน่าขนลุก แผนของมันมี สอง เฟส ในเดือนแรกมันไม่ทำอะไรเลย แค่แอบดู แอบบันทึกข้อมูลการทำงานปกติของเครื่องจักรทั้งหมด มันเรียนรู้ว่าสภาวะปกติหน้าตาเป็นยังไง จากนั้นมันถึงจะเริ่มโจมตี พร้อมกับฉายภาพวิดีโอที่บันทึกไว้ซ้ำไปซ้ำมา เพื่อหลอกสายตาทุกคน และนี่คือภาพการหลอกลวงที่สมบูรณ์แบบที่สุด สิ่งที่วิศวกรเห็นบนจอคือทุกอย่างปกติ ความเร็วรอบนิ่งสนิท แต่ในความเป็นจริง Stuxnet กำลังสั่งให้เครื่องจักรเหวี่ยงความเร็วสลับไปมาอย่างบ้าคลั่ง จากช้าสุดไปเร็วสุด จนเกิดแรงสั่นสะเทือนมหาศาล และฉีกตัวเองเป็นชิ้นๆจากข้างใน Stuxnet มันฉลาดกว่านั้นเยอะ มันโจมตีแล้วหยุดเป็นพักๆ เพื่อไม่ให้ใครจับได้ มันสลับรูปแบบการโจมตีเพื่อสร้างความเสียหายสูงสุด และมันยังมีวันหมดอายุของตัวเองเพื่อทำลายหลักฐานทั้งหมดเมื่อภารกิจจบลง ผลลัพธ์คือมันชะลอโครงการนิวเคลียร์ของอิหร่านไปได้หลายปี โดยที่อิหร่านไม่รู้ตัวเลยด้วยซ้ำ การค้นพบ Stuxnet มันจึงไม่ใช่แค่การเจอไวรัสตัวใหม่ แต่มันคือการเปิดศักราชใหม่ของสงครามอย่างเป็นทางการ ยุคที่การต่อสู้ไม่ได้เกิดขึ้นในสนามรบอีกต่อไป คำถามคือ ใครวะจะทำของแบบนี้ได้ ต้องใช้เงินมหาศาล ต้องมีข้อมูลข่าวกรองระดับสุดยอด และต้องวางแผนกันเป็นปีๆ คำตอบมันแทบจะมีอยู่แค่หนึ่งเดียวเท่านั้นแหละ มันต้องเป็นปฏิบัติการระดับรัฐชาติ คือพอเอาหลักฐานทุกอย่างมาต่อกันนะ ทั้งเงินทุนมหาศาลสำหรับ Zero Days ข่าวกรองโคตรลึกเพื่อขโมยใบรับรอง และการเข้าถึงเครื่องจักรของจริงเพื่อทดลองการโจมตี มันชี้ไปที่ สอง ประเทศแบบปฏิเสธไม่ได้เลย สหรัฐอเมริกา และอิสราเอล ประเด็นที่สำคัญที่สุดคือ Stuxnet ได้พิสูจน์ให้โลกเห็นแล้วว่าโค้ดที่เขียนในประเทศหนึ่ง สามารถสร้างความเสียหายทางกายภาพจริง ๆ ในอีกประเทศหนึ่งได้ อย่างเงียบเชียบ โดยที่ไม่ต้องลั่นไกปืนแม้แต่นัดเดียว และที่น่ากลัวที่สุดคือ เรื่องทั้งหมดที่เล่ามาเนี่ยมันคือเทคโนโลยีของปี สองพันสิบ เมื่อ สิบ กว่าปีที่แล้ว และนั่นมันทำให้เกิดคำถามที่น่าขนลุก ถ้า Stuxnet คืออาวุธของวันวาน แล้วสงครามล่องหนที่กำลังสู้กันอยู่ตอนนี้ วินาทีนี้เลย อาวุธของมันจะทรงพลังและน่ากลัวขนาดไหน คิดเห็นอย่างไรกันคอมเมนต์มาคุยกันหน่อย